สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาโชว์เครื่องลดน้ำหนักของคุณแม่นะครับผม เรามาดูดีกว่านะครับว่ามีอะไรฮะ นี่เป็นเหมือนถุงใส่อะไรสักอย่างอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็กล่องครับใบหนึ่งเล็กๆข้างในอีกผ้า อีกสองผืนฮะ
ใช่เหรอแม่เอาจริงเหรอ ฮะ
<laughs> จะลดได้เหรอมาขนาดนี้นะแหละ
เฮ้ยนี่อะไรที่นอนเหรอ
อ่านี่น่าจะเป็นหมอนใช่ป่ะเออ
มีเก้าอี้ด้วยเหรอ
เอาไว้ทำอะไรนะฮะโอ้โหแค่นั่งก็
เรามาลองกอดคุณแม่เดี๋ยว
อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ประคบ
อ๋อ
เฮ้ยเขาจะเอาจริงนะ
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
อะไรเนี่ย
นี่ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ
อะไรอ่ะ
นี่คือโดม
ฮะ
ไปนอนดูดาว
ฮะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งทานก่อนก็ล่ะ แล้วมันจะลดได้จริงเหรอเนี่ย
เนี่ยเหรอมุดเข้าไปตรงเนี้ยเหรอแบบ อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ใช่เครื่องลดน้ำหนัก
เออแล้ว แล้วขาออกนี่เอาขาออกนี่นี่เอาขาออกนี่
อ๋อนี่นี่นี่ที่ใส่หมวกหัว
นี่เอาขาออกนี่นี่
เอาเหรอ
พังพังพัง
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ขาออก
มันนั่งได้สองคนอีกคนนึงเอาขาเข้ามาไง
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องอบสมุนไพรมั่วแล้ว
เนี่ยใส่หมวกแค่ใส่หัว
อะไร
ใช่ไหม
แล้วแล้ว
พวกนี้มันมาลื้ออะไรของแม่เนี่ยไม่เข้าใจเลย
แล้วก็มุดไปอย่างเงี้ยเหรอ
จะได้จะได้สองคนยังไงดิ
อ่าเขามีก็ไม่ใช่คืออีกคนนึงนั่งตรงเนี้ยนั่งข้างนอกแล้วขาเข้าไปอย่างเดียว
ไหน
ใจป่ะเอาเก้าอี้มา
อ๋อเก้าอี้
ไม่ใช่
เดี๋ยว
โอ้โหโดนถีบไปเลยเนี่ย
อีกคนนึงต้องเอาเก้าอี้มานั่งแล้วก็เอาขาเข้าไปเฉย
งั้นอันนี้ก็อันนี้เดี๋ยว
พวกนี้มันมันลื้ออะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย
อันนี้ก็สมุนไพรอะดิทั้งนั้นอ๋อ
อ่ามันเป็นยาอบสมุนไพรลดน้ำหนักอะไรเหรือบ้าแล้ว
นั่งไงเนี่ยก็ยืนอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวต้องต้องเทสก่อนก่อน
ความ
ดูดิ
อุ้ยหม้อเฟียวเว้ย
เฮ้ย
เป็นหม้ออบยา
ไหนลองเปิดเนี่ย
แต่ก็เอายาใส่เข้าไปแล้วก็ใส่น้ำไงเหมือนหม้อนึ่งอ่ะ
เปิดยังไงก่อน อ๋
แล้วที่สายอะไรอ่ะ
สดอะไรกันเนี่ย
อ แล้วนี้
สายส่งต่อเข้าไปในท่อในข้างในไงในตู้อ่ะ
อันนี้
ก็นั่นไงมันจะมี
อ่า
นี่เอาไว้เสียบสายตรงนี้เนี่ย
เอาแล้วผมตื่นเต้นแล้วนะนี่มันตู้อบอะไรกันนะมีเครื่องฉีดด้วยนะ
แล้วมีนี่ด้วย มีนี่ด้วย
ตู้อบสมุนไพรอ่ะ
อะไรอ่ะเอาแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเข้าใจแล้ว
ตอนนี้แม่น้ำหนักอยู่เก้าสิบจะเหลือสี่สิบห้า
ไอ้บ้าไม่ถึง
เฮ้ยแล้วก็เอาใส่เข้าไป
มันเป็นเครื่องอบสมุนไพรไม่ใช่ลดน้ำหนักมันจะลดได้ยังไงมันไล่เลือดลมแต่ละคน
อ้าวเหรอ เฮ้ยมันนี่
เดอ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 
อะไรเนี่ย
เดอเดอเดอ
อันนี้ต้องใส่น้ำด้วยปะ
เบื่อไอ้พวกนี้จริงๆเลยวะ
อันนี้อันนี้ต้องต้องเทออกเนี่ย
เฮ้ยหอม
เออหอม
กลิ่นสมุนไพรหอมมากทุกคน เขามีวิธีอยู่หน้าซองก็อ่านสิคะ
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
กระชับกล้ามเนื้อบำรุงผิวพรรณช่วยสลายไขมันเห็นป่ะ เห็นป่ะ
เออ ก็เครื่องลดน้ำหนักอะไรอ่ะ
เขาเขียนไว้อยู่เนี่ย
มันไม่สลายหรอกแหม
ลดไขมันส่วนเกินขับเลือดขับเลือด
แต่ละคนได้ทีเอาใหญ่พวกนี้
ลมให้เดินสะดวก แก้ปวดเมื่อยเออ
เออ
แอมมั่นใจเปล่ามันจะไม่ระเบิดนะ ตอนนี้ถึง <laughs> อะไรนะขั้นตอนสำคัญเลยครับนี่เสียบไฟเข้าไปข้างในนะครับ
แชมป์ไปดูด
<laughs> ใจเย็นเอาขาขึ้นเลยเมื่อกี้เนี่ย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้รวมร่างกับเครื่องอบแล้วนะครับ กลายเป็นเครื่องอบหัวผม
เฮ้ยก่อน
อะไรกัน
ก่อนขึ้นชกชั่งน้ำหนักก่อน มาดูว่ามันจะลดได้จริงเปล่า
ทุกคนครับลองมาทายน้ำหนักผมดูครับว่าหนักเท่าไหร่ครับ
หนักเท่าไหร่
นี่ครับข้างหนึ่งก่อนนะ
เครื่องพัง
โอ้โห
สามขีด <laughs> สามสามขีด
มา สองข้างแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ห้าสามจุดเจ็ดนะทุกคนนะ
ห้าจุดสาม
น่าจะระเบิดปะเนี่ย <laughs> เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ล้อละอุไปทางก้นแล้วนะครับแต่ก็มีรีโมทให้ปรับนะครับแต่ว่าผมไม่รู้จะปรับยังไงนะมันไม่มีมือครับผม มันมันร้อนไปหมดแล้วตอนนี้ปรับให้หน่อย
โอ้ยเขาเป็นไงบ้าง
ร้อนนี่ครับถามอะไร
นะอันนี้เป็นเครื่องอบสมุนไพรนะเดี๋ยวจะให้ดูพี่แชมป์เปิดดูสิ
ใช่
ดูข้างใน
เหงื่อท่วมตัวเลยตอนเนี้ย
เออมันก็จะนั่งแบบนี้โอ้ยดูควันนี่ทุกคนนี่ดูเหงื่อพี่แชมป์นี่
ดูดิเหงื่อแบบ
นี
นั่งแค่แป๊บเดียวจริงๆนะ
่ มันก็จะแบบโล่งๆนะ <laughs> เอาหัวออกหน่อยตอนนี้เมื่อกี้สภาพไม่ใช่อย่างนี้
อ่า
พอออกมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ เมื่อกี้เจอเบอร์เก้ามาเป็นไง
อ๋อตูดไหมเลย
ตูดไหม
คนตูดไหมเลยเมื่อกี้เนี่ย
ก็โอเคนะแม่ว่านะเออ
นะฮะ ครับผมก็คิดว่ามันก็ดีนะครับทุกคนมันก็เป็นเหมือนกับทำให้เลือดของเรานะครับไหลหมุนเวียนนะครับผม
ร้อนๆนะ
ใช่ฮะนี่ครับแล้วก็เป็นสมุนไพรนะครับอบร่างกายเรานะผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยขอเข้าเลยดิ
เดี๋ยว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 
ฮะอะไรเนี่ยว่ามาถีบทำไมเนี่ย
เฮ้ย แชมป์ก็ขาวดิ
อะไรเนี่ย
แต่ละคนเออ
อ๋อติดขาพ่อ
จะพัง
อ๋อน้ำร้อนน้ำร้อน
อะ โดนเต็มเลยขาหน่อยดี
จะพังไหมเนี่ยอย่าขยับอย่าขยับอัน
แชมป์อย่ามาดิ
อะไรเนี่ย
นั้นมากดูแต่ละคนดูพวกนี้
สุดยอด
ของแม่พังก่อน้แน่เลย
เอ ยพ่อติดขาเนี่ยอะไรเนี่ย
ยอด
เอาละทุกคนวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
แชมป์เอาขาวผมดิ
ไอ้พ่อก็อย่าพ่อก็อย่าหนีบดิ
ไอ้อย่าไปรู้พ่ออยู่เนี่ย
ทะเลาะกันไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยงั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
นี่แชมป์เอาขาไปทางนู้นดิ
เนี่ยนะ
พังก่อน
หอมป่ะ
มันแห้งแล้วพ่อ
พังก่อนไม่ได้ใช้ออกไปให้หมดเลย
ไอ้พ่อ
เฮ้ยน้ำเดือด
เอาเฮ้ยน้ำแห้งแล้ว
น้ำน้ำ
น้ำแห้ง
น้ำเดือด หม้อแห้งมั้ยเนี่ย อ๋อไม่ใช่
เราใส่น้ำมาเยอะอยู่นะ
สายไม่งอสายไม่งอ
เอา
อ๋ออุ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยสายไม่งอ มันดากไหมแน่ตรงนี้
พอเลยสองคนนี้ออกไปเลยไม่ต้องมายุ่งเลย
ครับพ่อพ่อไม่เกี่ยวนะ
ไอ้พอดีเล่นอะไรกันเนี่ย
ครับ พ่อไม่เกี่ยวเลย
แม่เดี๋ยวทำไมทรงโกโก้นะ
แต่ละคนดูทุกคนดูเรื่องแม่พังหมด